สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาวาดเป็นตัวการ์ตูนจากเรื่อง วันพั้นช์แมน นะครับ เป็น ตัวแรกๆของ ของเรื่องนี้เลยที่เราวาดนะครับ คือไซตามะนะครับ เราก็วาดเป็นแบบจีบิละกัน อันดับแรกนะครับ หัวกลมๆ จริงๆมันมีเป็นตัวแบบเป็นหัวไข่นะครับ ต่อมาก็เป็นลำตัวนะครับ แล้วก็ เป็นแขน ยืดออกมา แขนตรงนี้จะใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่า พอยื่นออกมาข้างหน้าแล้วมันจะ ทำให้แบบมันดูใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นหมัด แล้วก็วาดลงไปให้มัน เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาแบ่งนิ้ว หนึ่ง สอง สาม พอนิ้วนี้มันก็จะเห็นด้านข้างของมือด้วย เสร็จแล้วก็ เป็นขานะครับ ขาไปด้านหลัง แล้วก็ ขาอีกข้างหนึ่งจะยกขึ้น ไซตามะจากวันพั้นช์แมนนะครับ แล้วก็ชุดที่เป็นผ้าคลุม มีเข็มขัดด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผ้าคลุมไปด้านหลัง อ่า โครงหน้าลืมวาดหน้านะครับ นี่ก็เป็นมืออีกมือหนึ่ง แบ่งครึ่งหน้านะครับ แล้วก็ เส้นตรงนี้แบ่งส่วนของตาไว้นะครับ ตัวนี้ดีตรงที่หัวโล้นไม่ต้องวาดผมนะครับ แล้วก็หู วาดแบบหน้าตาจริงจังหน่อย ตาจะเป็นตาแหลมๆนะครับ ส่วน ตาดำจะเป็นตาเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นคิ้วเส้นเดียว เสร็จแล้วนะครับ ไซตามะจากวันพันแมน วาดเป็นแบบ นี่ เหมือนมีกำลังในการต่อย ก็ วาดง่ายดีนะครับ ตัวนี้หัวโล้นๆ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ ตัดเส้น เส้นรอบนอกใช้ปากกาด้ามใหญ่ๆ มาที่ลำตัวนะครับ เป็นรองเท้า แล้วก็ตามด้วย ผ้าคลุมนะครับ คราวนี้เราจะใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ มาตัดเส้น ข้างใน เพื่อไม่ให้ รายละเอียดมัน เสียหายมาก นี่ก็เป็นแขน ยาวมาถึงนี้เลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันเป็นแขนยาวมาถึงนี้เลย ตรงนี้ก็จะ ตัดนะครับ เพราะตรงนี้ก็คือถุงมือมืออีกข้างหนึ่ง แล้วก็ลองมาวาดเข็มขัดดู เอาเข็มขัดแบบง่ายๆนะครับ จริงๆมันก็เก็บรายละเอียดได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่า ลดทอนรายละเอียดบางส่วนเพื่อให้ดูวาดง่ายขึ้นนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เน้นให้วาดรูปง่ายๆนะครับ บางรูปอาจจะออกมาไม่เหมือนหรือว่า ไม่สวยแต่ก็ อยู่ที่ให้เราสนุกกับการวาดนะครับ อย่ากลัวอย่ากลัว ต่อมาก็คิ้วนะครับ วาดคิ้วไปก่อนเลย คิ้วตั้งๆ ตามด้วยตานะครับ หางตาแหลมหน่อย แล้วก็หัวตาจะโค้งเข้ามานิดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ หางตาแหลมหน่อย หัวตาโค้งเข้ามาปึ๊บ จมูก แล้วก็ปาก นี่นะครับ ไซตามะจาก One Punch Man ชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะ หมัดเดียวระเบิด ไอ้หนุ่มหมัดเดียวระเบิดหรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษจำง่ายกว่า เสร็จแล้วนะครับ จีบีของ ไซตามะจาก One Punch Man นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ